กรี๊ดทั้งไอจีปีเตอร์คอปลงภาพคู่สาวเปิดตัววันลอยกระทงไปเลยจ้า ตอกย้ำความสัมพันธ์กันไปเลยสิจ้าเมื่อปีเตอร์คอปไดเรนดัลเปิดตัวลงภาพคู่กับสาวในวันลอยกระทง คาดว่าสาวคนดังกล่าวนั้นคือหวานใจตัวจริงเสียงจริง ซึ่งปีเตอร์สวมแหวนจองไว้ไปหมาดๆ แถมยังบอกอีกว่ารักครั้งนี้คือพรหมลิขิต คบสองปีไม่เปิดตัว อยากให้พื้นที่ส่วนตัวอีกฝ่าย พร้อมแคปชั่นบอกว่า ประเพณีไทยก็ต้องใส่ชุดไทยสิครับ สุขสันต์วันลอยกระทง จากนี้ไปขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ อย่างไรก็น่าเสียดายที่ปีเตอร์ก็ยังใจแข็ง ไม่ยอมเปิดเผยใบหน้าของหวานใจให้ได้เห็นกันอยู่ดี โดยมีการใช้สติกเกอร์สุดน่ารักปิดบังเอาไว้ เล่นเอาแฟนๆออกปาก อยากเห็นหน้าแล้วว่าวาสนาสาวใดเนาะที่ได้ยืนเคียงข้างพ่อหนุ่มยิ้มกว้างเสน่ห์แรง ปีเตอร์คอปไดเรนโดในวันลอยกระทงปีนี้